สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 214 ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 ขอกราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ญาณตนก็คือญาณเดิมของตัวเอง องค์เดิมก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง องค์เดิมว่างไม่ว่างแล้ว มีไม่มีก็คือธรรมกาย ชีวิตคนเราต้องแสวงหาสิ่งนี้ นอกเหนือจากนั้นคือขั้นตอนของมายาเกิดมายาดับ ข้าพเจ้าขอสำนึกคุณไร้ขอบเขต และขอกราบองค์เดิมทุกท่านด้วยความสงบสุข เพราะอะไร เพราะต้องการกราบและสำนึกคุณองค์เดิมให้เกิดความเคยชิน อนันตชาติมา พวกเรามีอวิชชาที่ร้ายจุดเริ่มต้น มีความโลภ โกรธ หลง ความผิดบาป ความผิดพลาด คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด มีความโลภอยากได้ ทำเพื่อตัวเอง แอบแอบทำอยู่ในความมืด เช่น แอบขโมยกิน แอบมอง แอบฟัง แอบคิด แอบเอา ล้วนเป็นความมืด มองไม่เห็นแสงสว่าง รวมทั้งความรักก็เป็นความมืด แอบทำเรื่องต่างๆในความมืด จิตใจไม่ใสซื่อ ไม่สว่างไสว ก็ไม่สามารถสว่างไร้ขอบเขต ไม่สามารถชีวิตยืนยาวไร้ขอบเขต ปุถุชนพูดว่าอยู่ในถุงดำ ทำอะไรอย่างลับๆ แอบๆ ซ่อนๆ ทางมืดไม่มีแสงสว่าง พวกเราอยากได้ อยากได้ก็ได้อย่างลับๆ ได้อย่างไม่เปิดเผย สิ่งที่พวกเรามีนั้นคือความมืด คือความจำที่ลับลมคมใน ความจำส่วนตัว ความจำมี ไม่ใช่ความจำส่วนรวม ความจำส่วนรวมคือมีไม่มี ความจำส่วนตัวคือมี ความมีแน่นอนต้องเน่าเหม็น ต้องเสีย ต้องตาย เธอก็คิดดู มีท่อนไม้ท่อนไหนไม่ผุพัง มีต้นไม้ต้นไหนไม่ตาย มีคนไหนบ้างไม่ต้องตาย มีคนไหนไม่ต้องเน่าเหม็น มีคนไหนบ้างไม่ต้องรับผลกรรมสนอง อนันตชาติข้างในความว่างของพวกเราไม่ตาย มันเป็นสภาวะของกรรมตอบสนอง เป็นสภาวะที่มาลงโทษเรา ไม่มีใครมากำหนดให้เรา เรากำหนดลักษณะของกรรมตอบสนองเอง ลักษณะกรรมตอบสนองนี้เรียกว่าลักษณะกฎแห่งกรรมตอบสนอง เพราะความจำของพวกเราล้วนเป็นความมี ความจำที่เกี่ยวข้องกับเรา เราก็จำไว้อย่างชัดเจน 1 ก้าว 1 รอยเท้า ล้วนจำอยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง อนันตชาติชั่วนิรันดร พวกเราล้วนอยู่ในความว่าง เกิดดำเนินการใช้ ความมีที่อยู่ข้างในให้เธอใช้ ความมีนั้นจะปรากฏลักษณะอย่างหนึ่งออกมา มันปรากฏออกมาเป็นผลกรรมสนองของชีวิตคนเรา จิตญาณตนของพวกเราเดิมทีคือว่างแท้แยบยลมี คือมหาว่างมหามี คือไม่มีที่ใดไม่ว่าง ไม่มีที่ใดไม่มี มีความปราดเปรียวรู้ตื่นตลอด ไม่มีกาลเวลา ไม่มีช่องว่าง ไม่มีรูปร่างลักษณะ ไม่มีสภาวะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ไม่โกรธไม่แค้น ความโกรธแค้นกล่าวโทษล้วนมาจากความมืด เป็นความจำแอบซ่อน ไม่ใช่ความจำสว่างเปิดเผย ความจำสว่างเปิดเผย คือความจำมีไม่มี โลงศพจะใส่ได้อย่างไร เป็นอนันตชาติแล้ว พวกเราต้องนอนอยู่ในโลงศพ เหม็นเน่าให้หนอนกิน น้ำเหลืองศพไหล เอาไปเผา เอาไปฝัง เธอไม่เอาไม่ได้ เพราะเธอยึดความมี เห็นมีก็เผา เห็นมีก็ฝัง เห็นมีก็มีน้ำเหลืองศพไหล เห็นมีต้องรับโทษรับบาป เห็นมีก็เกิดแก่เจ็บตาย ชีวิตคนเราจะหลุดพ้นจากการเกิดตายได้ เธอต้องฝึกพูดภาษาทองคำ ภาษาทองคำก็คือคำพูดที่ออกมาต้องเกี่ยวข้องกับการเกิดตาย เรียกว่าพูดภาษาทองคำ ถ้าพูดสิ่งที่เป็นกุศลก็คือคนดี ก็คือจิตใจเกิดคำพูดดีๆออกมา นั่นเรียกว่าจิตใจดีงาม จิตใจดียังอยู่ข้างในผลกรรมสนอง ชีวิตคนเราอนันตชาติมา ไม่มีโอกาสค้นหาต้นกำเนิด รากเดิมของตัวเอง พวกเราแค่มาฝึกทำความดีเท่านั้นเอง ทำไมคนเราจึงมีความทุกข์ เพราะพวกเราสับสนวุ่นวาย สิ่งที่พวกเราจำล้วนเป็นเรื่องสลับซับซ้อน ยุ่งเหยิง เป็นชนิดที่ฉันเอา ฉันเอา ฉันเอา ฉันไม่เอา ฉันไม่เอา เป็นเรื่องวุ่นวาย เป็นเรื่องที่คิดมาก ไม่ใสซื่อบริสุทธิ์ ไม่เป็นธรรมชาติ จะเป็นพุทธะได้อย่างไร พวกเราต้องเป็นพุทธะที่ใสซื่อบริสุทธิ์ ไร้เดียงสา พุทธะไร้เดียงสา พุทธะหมายถึงความกลมสมบูรณ์ ไม่ใช่มีพุทธะองค์หนึ่ง พุทธะคือสภาวะที่กลมสมบูรณ์เท่านั้นเอง คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ชีวิตคนเราสามารถมีความสุขได้ ความสุขที่สุด ร่าเริงเบิกบานใจที่สุด ไม่ใช่เธอมีโชคลาภ ไม่ใช่เธอมีตำแหน่งสูง ไม่ใช่เธอดีหมดทุกอย่าง นั่นคือรูปลักษณ์ปลอมที่ไม่มีความนึกคิด เคลื่อนไหวไม่เป็น เรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สูงส่งล้ำค่าที่สุด กลมสมบูรณ์ที่สุด ก็คือในจิตใจไม่มีขอเกี่ยว ในใจของพวกเราไม่มีอะไรต้องไปกังวล ในใจไม่มีอะไรผูกมัด ในใจไม่มีเงื่อนปมอะไรเลย ถ้าในใจของพวกเราไม่มีเงื่อนปมแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับเธอ ฉันจะกราบเธอเป็นพระพุทธะ พระพุทธะไม่มีปมในใจ พวกเรามีปมในใจ เพราะพวกเรามีอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด ก็ผูกปมเข้าไปแล้ว ดังนั้นความหมายของชีวิตและคุณค่าของชีวิต ก็คือมาโลกมนุษย์เพื่อขจัดขอเกี่ยวให้หมดไป นี่เรียกว่าค้นเจอต้นรากเดิม หาเจอภาวะแท้จริงของพวกเรา ก็คือในใจ เกี่ยวจนไม่มีขอเกี่ยว ในใจไม่มีปม ไม่มีปมอยู่ในใจแล้ว วันนี้พวกเราพบพระวิสุทธิอาจารย์ บอกให้พวกเรารู้จักโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริงของพวกเรา มีไม่มี ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ช่วยถอดขอเกี่ยวออกโดยเฉพาะ มีไม่มี มาขจัดพิษที่อยู่ในใจโดยเฉพาะ มีพิษก็มีขอเกี่ยว พิษนั้นจะล้างออกได้ จำเป็นต้องทำให้ขอเกี่ยวหลุดออก จะทำให้ขอเกี่ยวหลุดได้ ต้องใช้มีไม่มี จากฟ้าสู่ดิน สรรพสิ่งสรรพเรื่อง มีไม่มีเป็นตัวถอดขอเกี่ยวที่เป็นธรรมชาติ อีกประมาณ 40 ปี พวกเราก็ต้องเอาไปเผา เอาไปฝังคืนสู่ดิน สิ่งอื่นๆที่อยู่ในความว่างไม่ตาย มันจำอยู่ในอัตตารับรู้ มาแสดงละครอีก มาเกิดอีก มาเกิดมาตาย มาตายมาเกิด เธอจะปฏิเสธไม่ได้ แต่ถ้าเธอมีไม่มีแล้ว ก็คุยกันง่าย มีไม่มีก็กระโดดข้ามโลงศพไปได้ มีไม่มีไฟเผาไม่ถึง มีไม่มีฝังไม่ได้แล้ว มีไม่มีหนอนกินไม่ได้แล้ว มีไม่มีไม่มีน้ำเหลืองศพไหลแล้ว แต่ก็เพราะมี จึงต้องปรากฏรูปลักษณ์ออกมา อนันตชาติมา พวกเรายึดติดรูป รูปนี้เรียกว่าวัตถุ เรียกว่าเสียง เรียกว่ารูปลักษณ์ พวกเราอยู่ในความว่าง ภายนอกจำวัตถุ ภายในจำเสียงและรูปลักษณ์ ถ้าทุกเสียงทุกรูปลักษณ์สามารถมีไม่มี ข้าพเจ้ากล้ารับรอง เธอบรรลุพุทธะ 100% มีไม่มีต้องไม่ถดถอย ไม่ว่าเสียงอะไร รูปลักษณ์อะไร ก็ไม่สามารถทำร้ายเธอ เธอจะแจ้งจิตเห็นญาณได้ ต้องมีไม่มี เธอยังอยู่ในความมี จะแจ้งจิตเห็นญาณได้อย่างไร เป็นเรื่องน่าขำ เธอยังเป็นปุถุชนทั่วไป จิตใจยังเกิดคำนินทาว่าใครถูกใครผิด ยังมีเขา ยังมีเธอ มีฉัน มีคนพูดว่า เธอไม่มีเรื่อง ไม่มีปัญหา เธอก็สามารถมีไม่มีว่างไม่ว่างได้สิ ความคิดเช่นนี้ผิดแล้ว เธอมีเรื่อง เรื่องนั้นก็มีไม่มีว่างไม่ว่างเช่นกัน ขั้นตอนของเธอ ขนาดนี้ของเธอก็มีไม่มีว่างไม่ว่าง มันไม่ได้ห่างจากเธอเลยสักนิดนึง การกระทำพฤติกรรมของเธอ ทั้งปวงล้วนอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอจะเอามาแยกพูดไม่ได้ จะบอกว่าคนที่ไม่มีเรื่องก็สามารถมีไม่มีว่างไม่ว่างได้ ส่วนฉันมีเรื่องมีปัญหา ก็ไม่สามารถมีไม่มีว่างไม่ว่าง พูดแบบนี้ไม่ถูกต้อง เพราะเรื่องของเธอนั้นแก่นแท้ของมันคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง หรือว่าเธออยากได้หนึ่งรูปลักษณ์ หนึ่งธรรมวิถีหรือ มันคือมีไม่มีว่างไม่ว่างเช่นกัน ดังนั้นพวกเราไม่รู้ตื่นไม่รู้แจ้ง เราเองไม่รู้ตื่นไม่รู้แจ้ง แล้วจะทำให้คนอื่นรู้ตื่นรู้แจ้งได้อย่างไร พวกเราต้องไปทำความรู้ตื่นรู้แจ้งถึงหลักสัจธรรม ต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบ ทำความเข้าใจให้ทะลุทะลวง ไม่ใช่ไปศึกษาสิ่งที่เกิดจากใจคน มันยังอยู่ในความมี ไม่สามารถทำให้เรามีไม่มี ใจไม่สามารถผันใจ จำเป็นต้องมีไม่มีจึงผันใจได้ ในญาณว่างของพวกเราต้องมีไม่มีแล้ว จึงมีคุณสมบัติ พูดได้ว่าเธอไม่ทุกข์ ไม่กังวล ไม่กลัดกลุ้ม ไม่เสียใจ ไม่เศร้าใจ พูดได้อย่างซื่อสัตย์มุ่งมั่น เธอไม่โกรธไม่แค้นแล้ว เธอได้ประจักษ์แจ้งถึงรูปลักษณ์สากล ธรรมวิถีสากล และหลักสัจธรรมสากล ดังนั้นพวกเราเป็นคนก็คือมาฝึกผันข้างในความว่างเป็นมีไม่มี นั่นเรียกว่าลักษณะแท้จริง ความว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ เรียกว่าแจ้งจิตเห็นญาณ พวกเราคิดว่าความมีเป็นของกู ซึ่งมันไม่ใช่มีอยู่ชั่วนิรันดร์ มันเป็นรูปลักษณ์ตอบสนองของขั้นตอนชีวิตเท่านั้นเอง พวกเราต้องทำให้ข้างในความว่างเป็นมีไม่มี สำเร็จพุทธะ 100% อัตตารับรู้ของพวกเรายังมีความโลภโกรธหลง หึงหวง อิจฉาริษยา ล้วนคือพิษร้ายที่อยู่ในใจ พวกเราต้องกำจัดพิษร้ายเหล่านี้ให้หมดไป ต้องเอาหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ มีไม่มีมากำจัด จนในจิตใจล้วนมีไม่มี ไม่มีพิษแล้ว ไม่มีขอเกี่ยวแล้ว ในจิตใจมีความเมตตามาก กลมสมบูรณ์ที่สุด ก็กลับสู่รูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ข้าพเจ้าหากพูดไม่สมบูรณ์ มีจุดใดที่ไม่ให้ความเคารพ มีสิ่งใดเสียมารยาท ขอให้องค์เดิมทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า โปรดยกโทษความผิดบาปไร้ขอบเขตของข้าพเจ้า สิ่งที่ทำไม่สมบูรณ์ ข้าพเจ้าจะแก้ไขแน่นอน แก้ไขจนในใจไม่ทุกข์ ไม่กังวล ไม่กัดกลุ่ม สำนึกคุณและขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง